ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับโบ๊ท KC Racing เช่นเคยนะฮะมาในมุมมองนี้นะฮะ วันนี้นะฮะเรามีรถมาติดตั้งเป็น PROFENDER อีกแล้วนะครับผมก็จะเป็นชุดยอดฮิตแหละ เพื่อนๆก็รู้จักกันดีเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยว่าเขาติดตั้งอะไรนะฮะตัว MU-X ตัวใหม่อีกแล้วนะฮะคือช่วงนี้เข้าทุกวันเลย ไปดูด้านหลังกันเลย นี่นะฮะสำหรับ MU-X ตัวนี้นะฮะลูกค้าเขาก็มาใส่เป็นชุดยอดฮิตแหละบอกเลยนะฮะก็คือนี่ครับเป็นชุดนี้ครับ เป็น PROFENDER เรียกว่าเป็นหน้า Queen นะครับก็คือเป็น Queen Series ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสปริงนะครับตัวนี้เนี่ยโบ๊ทจะเรียกว่าเป็น strut แล้วกันเพราะว่ามันสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับก็จะมีอยู่2สเปคก็คือ standard ยกกับ standard โหลดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลังจะเป็น Queen Series ก็หน้าตาคุ้นตากันดีหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่ ก็ด้านหน้าปรับได้16ระดับนะครับปรับตรงนี้นะครับหมุนปรับได้16ระดับ นะครับส่วนด้านหลังก็สามารถหมุนปรับได้8ระดับที่ตรงนี้นะครับผมก็ตรงนี้เลยนะฮะเป็นผมหมุนปรับจะหมุนแข็งนิดนึงนะเพื่อนๆออกแรงกันนิดนึงนะฮะไม่ใช่ว่ามันมีปัญหานะ มันแข็ง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จแล้วนะเราจะให้น้องช่างก็ติดตั้งไปนะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถ่ายส่งผลงานกันอีกทีนึงนะครับว่าติดตั้งตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับผมรอติดตามชมได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเจ้า MU-X คันนี้นะครับนี่เป็นตัวขับ4ด้วยนะฮะค่อนข้างทุลักทุเลในการติดตั้งเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะครับว่าโช้คมันอยู่ยังไงนะฮะนี่นะครับ เวลาปรับเนี่ยเราก็แค่มุดลงมานะครับแล้วก็เอื้อมมือไปหมุนปรับแค่นั้นเองนะครับคือแบบง่ายมากแล้วก็สะดวกสบายมากนะครับ เราจะเซตไว้เป็นแบบกลางๆก็คือเบอร์4ไว้ให้ลูกค้านะครับตอนนี้ก็ กำลังจะตั้งศูนย์เห็นไหมฮะก็เตรียมเครื่องมือกันมานะครับเดี๋ยววดพาไปดูด้านหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ ไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเราก็จะเห็นหัวปรับอยู่ตรงนู้นนะครับลึกๆนะครับตรงนั้นเราก็แค่เอื้อมมือเข้าไปหมุนปรับแค่นั้นเองนะครับคือปรับง่ายมากๆแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยคือสะดวกสบายเพราะว่ามันไม่มีซับแท้งด้วยนะไม่มีอะไรเกะกะนะครับติดเพียวๆ ได้เลยนะครับส่วนทรงของรถเนี่ยสูงเท่าเดิมครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ผมบอกได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในเซตนี้นะครับผมก็สามารถทักมาที่เพจ KC Racing ได้ครับผมชุดนี้อยู่ที่ 40,000 กับอีก 700 บาทเท่านั้นเองนะครับผมราคาไม่แพงเลยนะครับสำหรับรถ segment ขนาดนี้นะครับผมถือว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานนะครับผม PROFENDER หน้าเป็น Queen Series หลังเป็น Piggyback นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักเพจมาได้นะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงนี้เลยปึ๊บนี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับแล้วก็ลองติดต่อเข้ามาดูว่าลูกค้าขับรถอะไรรุ่นไหนอยู่นะครับปรึกษากันได้นะครับผมวันนี้นะครับผมโบ๊ท KC Racing เนี่ย ขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวให้ช่างเขาทำงานต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ